กลิ่นทะแม่งทะแม่งไหมฮะ
ผม no comment ได้ไหมครับ
ว้าย <laughs> คุณเอสน่ะแหมเป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะพี่กะจะได้อะไรดีๆมาซะหน่อย
ครับ เพราะว่าก็คื อภาพของตัวหุ้นเนี่ย
อืม
พอมันหลุดตัว support trend ใหญ่ก็มันโดนกระแทกออกมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รับงบ Q1
เขาบอกว่าดีนะ
ที่อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็หุ้นมันก็เริ่มลงมากอง
ค่ะ
ก็เริ่มมีการเก็งกำไรบ้างเพราะมันลงมา
อืม
2ฟลอร์ นะครับ2ฟลอร์เศษๆนะต้องเรียกว่า2ฟลอร์เศษๆคือแบบนี้คือส่วนหนึ่งคือภาพของตัวพื้นฐานเราไม่ได้
ค่ะ
cover ด้วยพี่ม่อน ก็เลยอาจจะคอมเมนต์ยากว่าเอ๊ะพื้นฐานมันดีไม่ดียังไงบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะอ่า
คือถ้าถามตอบตามกราฟเทคนิคอ่ะ
อืมอืม
ผมตอบแค่ตามกราฟเทคนิคอย่างเดียวเลยนะครับ
เชิญค่ะ
ภาพของตัวหุ้นที่ มีภาพการพักตัวลงมานะครับแถวๆ2 บาท แล้วก็ดีดกลับเหนือ2.20 บาทได้ มันเป็นระดับของการเก็งกำไรขึ้นมาแล้ว นะครับแต่การเบรกขึ้นมานะครับ แล้วมาชนที่แนวต้านบริเวณ 2.5 นะครับ แล้วย่อลงมาเนี่ย มันเป็นเรื่องสองส่วนเลยคือ เป็นภาพของการพักตัวเพื่อที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อ หรือว่าจะเป็นภาพของการกลับตัวลงใหม่ๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นฝั่งของการที่พักเพื่อที่ขึ้นต่อเนี่ย support ก็คือ2.20 บาทที่เบรกขึ้นมาต้องอยู่
อืม
ตอนนี้เปลี่ยน2.30 บาทเป็นสัญญาณการอ่อนตัวพักระยะสั้นได้ครับ แต่ว่าบริเวณ2.20 บาทต้องอยู่แล้วต้องดีดกลับขึ้นไป นะครับการดีดรอบนี้คือต้องลุ้นเป็นเบรกที่บริเวณ 2.5 ละ นะครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นภาพตัว confirm ว่าภาพเทคนิคบ่งชี้ว่านี่คือการกลับตัวระยะสั้นขึ้นไปละ
อืมค่ะ
คือถ้าเกิดพัก2.20 บาทดีดกลับเหนือ 2.5 ได้นะครับ ระดับการเก็งกำไรคือมองที่ gap ที่เปิดไว้ก่อน บริเวณ 2.82 ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยคาดหวังไปที่ระดับ 3บาท 40อันนี้คือภาพของการเก็งกำไรในเชิงเทคนิคหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าหลุด2.20
ค่ะ อ่าได้
บาทจริงๆ ก็คือเลิกเล่นนะครับ ก็ต้องหลบออกมาก่อนครับ
อืมขอบคุณนะ
ผมตอบในภาพเชิงเทคนิคนะครับ
ได้ได้
มาดูตลาดบ้างตลาดต้องบอกว่าวันนี้ก็ ความพยายามของตลาดหุ้นไทยก็คือพยายามที่จะสวนภูมิภาคนะครับ แต่ก็ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ แม้ว่าจะปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะก็บอกนิดนึงว่าตลาดปิดไม่ค่อยสวย แต่ว่าก็เห็นภาพความพยายามตัวหุ้น big cap เริ่ม rebound ขึ้นมาต่อเนื่อง แล้วก็ มองข้ามไปพรุ่งนี้ยังเหมือนเดิมพี่ม่อนคือไฟบังคับคือต้องลุ้นเบรกบริเวณ1553 154นี้ต้องเบรกผ่านให้ได้นะครับ ถ้าผ่านได้จะเป็นสัญญาณการ กลับตัวเป็นขาขึ้นระยะสั้นนะครับ ถ้ายังไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ตลาดยังคงมีโอกาสย่ำฐานอยู่นะครับแถวแนวรับ 1540 นะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ดู 2 แนว 1540 แนวรับนะครับต้านบนอยู่ที่ 1553 กับ 1557 ครับผม
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ครับ แล้วก็หุ้นวันนี้ก็คือจะเห็นว่าแบงก์เองเนี่ยนะครับสลับมา
ค่ะ
outperform นะครับ ก็ที่เราคุยกันเมื่อวานว่าenergy นะครับ จะเป็นภาพของการนำตลาดรอบนี้นะครับ แล้วก็แบงก์เองเมื่อวานถือว่าตอบรับในเรื่องตัว
ดอกเบี้ยลง
การปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัวแบงก์เองแบงก์ใหญ่ตัว K-Bank SCB BBL เนี่ยสามารถซื้อได้นะครับตรงนี้ผมคิดว่าจะมีรอบของการฟื้นตัวขึ้นไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ตัวปตท. GC ที่ MSCI เพิ่มน้ำหนักนะครับยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับเช่นเดียวตัว IVL ARPC พวกนี้ ผมคิดว่าจะมีโอกาส outperform ผมยังมองราคาน้ำมันรอบนี้มีโอกาสนะครับภายใต้ดอลลาร์ที่พักตัวอยู่แบบเนี้ย น้ำมันดิบเบรนท์อาจจะไปที่55เหรียญต่อบาร์เรลได้ครับจะทำให้ตัวตลาดน่าจะมีแรงการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาก็ยังคงโฟกัสที่
ค่ะ
Big Cap ก่อนนะครับมี Small Cap เนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาตามกัน
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนตัวหน้า long ซีรีส์ M พี่ม่อน
ค่ะ
ครับก็ยังคงถือ long ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูจุด stop loss ของคนที่เข้าไปเล่นเนี่ยบริเวณ980นะครับไม่ควรย่อหลุดแล้วข้างบนก็ดู แนวต้านที่บริเวณ991ก่อนนะครับถ้าเกิดผ่าน991ได้เราดูที่ 1,000 อีกรอบหนึ่งครับซีรีส์ M
อ๋อ โอเคได้ค่ะส่วนทองคำเบรกแล้วนะคะ
ครับ ครับทองคำเป็นเบรกนี่คือ confirm เลยนะเพราะว่าเรา bet long เข้ามานะครับ
ใช่ที่ 1245เนาะ
แถว 1234ใช่ไหมครับพี่ม่อน
1234ค่ะ
ใช่แล้วคือ pattern เดิมเราคือบอกว่าถ้ามันเบรกเหนือ1242เมื่อไหร่243เมื่อไหร่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเซนขาขึ้นละตอนนี้ผมว่าเรามองไปที่ 1,260 ได้ละ นะครับ
อ๋อค่ะเป็นทางขึ้น
สำหรับตัวทองคำใช่แล้วก็ให้ดู1234จุดที่เราเข้าเมื่อวานเนี่ยเป็นจุดในการ stop loss ครับ
อืม อืม โอเคก็สุดยอดเลยนะคุณกรภัทรทองนะฮะ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ stop loss ในส่วนของทองคำของคุณกรภัทรก็คือ1224สำหรับคนที่ลองมากับคุณกรภัทรนะฮะก็เป็นทาง